มีสองคน
โอ้โห ผู้ช่วยของพี่ชาเนี่ย เปิดตัวมาอย่างอลังการงานสร้างมากๆเลย ไหนช่วยแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอภิตยาศรีสะอาด ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อพี่คิมคนสวยน่ารักและก็ใจดีที่สุดในโรงเรียนนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีชื่อว่านางสาวกิติยารัตน์ศรีสะอาดนะคะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อพี่ไอซ์นั่นเองค่ะ
พี่ชาคะไม่ต้องห่วงไปเลยค่ะพี่ชา ในเมื่อพี่ชาแบบอ่านประวัติมาน้องๆตั้งใจฟังไหมคะ ตั้งใจมากเลยค่ะ โอ้โห ตั้งใจมากเลยใช่ไหมเนี่ย ไหนทดสอบดิ ใครตั้งใจฟังประวัติพี่ชาพูดเมื่อกี้ยกมือ โอ้โห อ้าว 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 แล้วคนที่ไม่ยกนี่คืออะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่ว่าทุกคนต้องรู้บ้างแหละ ต้องได้ยินบ้างแหละ เพราะฉะนั้น พี่คิมก็จะถามคำถามง่ายๆให้น้องๆทุกคนได้ตอบและได้ของรางวัลสุดแบบน่ารักมาก แบบน่ารักแบบมากเลย พี่คิมแบบยังอยากได้เองเลย อ่ะ แล้วจะชักช้าลีลาอยู่ใย มาเริ่มเข้าสู่ช่วงคำถามกันเลยดีกว่า สำหรับคำถามแรก ฟังดีๆนะ คำถามแรก
ฟังดีๆนะ
พี่คิมขอยกให้น้องประถมป.1 ถึงป.3 อ่า เออ อ่ะ ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะ เริ่มจากคำถาม วันวิทยาศาสตร์ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือน เงียบไว้เงียบไว้ฟังให้จบก่อน
รู้แล้วเงียบไว้ก่อนนะ
อ่ะ จับหูไว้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 จับหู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  วันวิทยาศาสตร์ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ของทุกปีพิมจะนับแล้วนะ หนึ่ง จับหูนะจับหู
จับหูนะไม่ใช่จับหัว
สอ งสาม เฮ้ยใคร ขออีกทีหนึ่งทีสุดท้ายนะ นั่งดีๆจับหูไม่จับหัวจับหู หนึ่ง สองสาม ท่านรองคะคนไหนคะท่านรอง พร้อมกันหมดเลยเอาไงดีทีนี้
ผอ.มาแล้ว
ผมยก
น้องปิ๊บ น้องปิ๊บคือใครน้องปิ๊บคือใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรออกมาแล้ว
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง อ่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ตบมือ มาเลยครับพี่มาเลยครับพี่
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเขินกัน
อ่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันอยากให้พี่ปิ๊บเนี่ยช่วยแนะนำตัวแบบอลังการให้หน่อยได้ไหม ได้ไหม
เอาใหญ่ๆเลยนะ
โอเคไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะนิสิตเด็กชายพลุพันธ์ค่ะ
อยู่ห้องครัวอะไรคะ
คุณเฉลิมชัยค่ะ
โอเคค่ะครูเฉลิมชัยโอ้โหครูเฉลิมชัยภูมิใจตายเลยเอาล่ะพี่ปิ๊บขาคำถามแรกของเราก็คือวันวิทยาศาสตร์ตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของทุกปีคะ
คุณเฉลิม 18 สิงหาคม
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกไหมคะ
อ่ะตบมือ ของรางวัลค่ะ เชิญไปรับของรางวัลได้เลย ไปรับของรางวัลได้เลย
อ๋อ
ขอเชิญท่านรองค่ะมอบของรางวัลให้น้องๆหน่อยนะคะ
เปลี่ยนผอ.กัน
เอาละระหว่างรอนะคะ
ได้ตัวเปิดแล้วนะคะก็ต้องมีคนตามหรือเปล่า
พี่ว่าพี่ไอต้องมีคนตามแล้วแหละแต่เมื่อกี้เราถามน้องป.1 ถึงป.3 ไปแล้วใช่ไหม
อ้าวแต่ว่าป.1 ป.3 ก็อดแล้วสิ
ไม่เป็นไรเรามีคำถามเยอะรางวัลก็เยอะเยอะเยอะจนเก็บไม่หมดแล้วเนี่ย
แต่เนี่ยมีคำถามมาคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ปีที่แล้ว
อ่ะคิดมานานมากจนจะเบื่อแล้ว
พี่ไอถาม พี่ไอจะยกให้ปออะไรคะ
ปไหนดีนะ งั้นเอาป
4 5 6ละกันนะคะ ได้ยินไหมได้ยินพี่เปล่า ได้ยินพี่ไหมคะป.4 5 6ได้ยินพี่ไหม ได้ยินเนาะ คำถามของพี่นะคะคืออะไรนะ คำถามของพี่นะคะ บิดา แห่งวิทยาศาสตร์ไทย ชื่อว่าอะไรคะ
เอามือจับหู ไหนใครจะได้จับหู
บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยชื่อว่าอะไรคะ เอามือจับหูนะ แห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะ ใครบอกเพื่อนตัวเองก็ไม่ได้รางวัลแค่นั้นแหละ 1 2 3ทำไมยกกันน้อยจัง มาทางนี้ค่ะน้องปลายฟ้าคนสวย ขอเสียงปรบมือให้น้องปลายฟ้าหน่อยค่ะ น้องปลายฟ้าคะคำถามนะ
เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่คำถามนะคะ เมื่อกี้ น้องของเราเนี่ย เขาเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่แล้วไหนน้องปายแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ขอยิ่งใหญ่แบบสวยๆสับ
สวัสดีค่ะปลายฟ้าคุณเจริญสินชนค่ะ
ได้ยินไหมอ่ะได้ยินไหม เพื่อนบอกไม่ได้ยินขอแบบสวัสดีค่ะปลายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะปลายฟ้าคุณเจริญสินชนค่ะ ได้ยินไหมคะ แกล้งเพื่อนเนาะตอบคำถามเลยดีกว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดคำถามต่อไปเด้อ ตอบคำถามที่ไหนคะบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยคือใครคะ
พระจอมเกล้า
ใครคะ
พระจอมเกล้า
พระจอมเกล้าถูกไหมคะ พระจอมเกล้าอะไร
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10
ถูกไหมคะ ถูกไหมอ่ะ ถูกค่ะ เรียนเชิญท่านรองมอบของรางวัลอีกทีนึงก็ได้นะคะ เยี่ยมสวยๆนะคะ น้องป .5 ป.5 ไม่มีใครอยากตอบคำถามพี่ไอเลยเหรอ เมื่อกี้ยกตั้งแต่ป.4 กับป.6 ป.5 คือนั่งเรียบร้อยเลย คำถามมันยากไปใช่ไหม คำถามยากไปเนาะเดี๋ยวจะมีการทดลองนะคะและการทดลองง่ายมากเดี๋ยวพี่จะมาถามคำถามนะคะป.5 ตั้งใจดูดีๆนะ
เดี๋ยวค่ะพี่ไอ เดี๋ยวพี่ไอ
หยุด เมื่อกี้เราถามป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ไปแล้ว แล้วจะถามที่มัธยมของเราได้ยังไงเออ
พี่มัธยม พี่มัธยมอยากได้ไหมคะรางวัล อยากได้ไหมคะ
โอ้โห เสียงแบบแห่งความอยากได้ของรางวัล เสียงแห่งความอยากได้ของรางวัล ดังมาก งั้นเข้าสู่คำถามข้อที่3ง่ายมาก ง่ายแบบยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก คำถามข้อที่3ของเราก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ทรงทำนายไว้ล่วงหน้า2 ปีว่าจะเกิดอะไรขึ้น และ เกิดขึ้นที่ไหน มาเลยมาเลยใครตอบได้ออกมาเลยอาจับหูพี่มัธยมจับหู พี่มัธยมจับหูเลย กระซิบกันแล้วนะคะตอนนี้พี่มัธยมไม่มีใครจับหูแล้ว
ถ้าพี่มัธยมไม่พร้อมจะให้น้องประถมแทนแล้วนะเนี่ยประถมพร้อมตอบมาก เอาไหมถ้าไม่จับหูให้ประถมแล้วนะ พี่มอน1 2 3เอามือจับหูค่ะ
เลยใครชนะมาเลย
1 2 3โอ้โห เจอจริงไหม
ถ้าไม่มีใครตอบยกให้คุณนักศึกษาแล้วนะ
คุณเตยตอบไหมคะ
ให้โอกาสที่มัธยมได้อีกครั้งหนึ่งมา
ถามคำถามใหม่สิคะพี่พิมคะ
คำถามของเราก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงทำนายไว้ล่วงหน้า2 ปีว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นที่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ยกมือ
สามคนเลยนะ สามคนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่มหนึ่งมสองค่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อุ้ย
มามามาค่ะหลังเส้นแดงนะคะหลังเส้นแดงนะคะ ขยับไปค่ะขยับไปขยับไปตามป้ายเลยค่ะ
ไปแล้วหล่อไหมคะเนี่ยพี่เติ้ลของเราหล่อไหมคะ หล่อเนาะ อ่ะขอให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่ชื่อเด็กชายวัชระ พุ่มเกตครับ
พี่ใช้ชื่อเล่นชื่อ อะไรคะพี่
ใช่ครับ
พี่ไทยสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ชื่อเด็กชายปฏิภาณต้นแพรครับ
อุ้ยแฟนคลับเยอะเวอร์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะพี่คะ
ชื่อปันครับ
พี่ปันอุ้ย ดาวโรงเรียน แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ
ค่ะ มา เพื่อคำถามพี่ค่ะพี่ชินค่ะ
ขอโทษคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะคำถามของเราก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงทำนายไว้ล่วงหน้า 2 ปีว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นที่ไหนนั่นเองค่ะ คำตอบค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะพี่ฟ้า
เกิดสุริยุปรา
ไม่ได้ค่ะ ขอให้พี่เขาอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่เขาลิ้นพัน อ่ะข้ามค่ะ
สุดหล่อของเรา ทุกคนตั้งใจฟังนะคนนี้เขาตั้งใจตอบมากออกมาเพื่อคำถามนี้โดยเฉพาะ ตอบให้น้องๆได้ยินหน่อยค่ะพี่ปั้นค่ะ
เกิดสุริยุปราคาครับ
ถูกไหมนะ
ถูกไหมคะพี่ไอซ์ ถูกไหมคะ
เกิด อ่า
เกิดอะไรคะ เกิดอะไร
สุริยุปราคาครับ
เกิดสุริยุปราคา เกิดที่ไหนคะ
หมู่บ้านหัวบ่าครับ
ถูกไหมคะพี่ป้านคะ
ถูกแล้ว
<laughs> ถูกไหมคะพี่ฟ้าคะ
ถูกครับ
เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ถูกนะคะอาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทั้งสามคนด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผอ.นะคะมามอบรางวัลให้กับน้องๆหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ แหม สุดหล่อสุดสวยของเราตอบแบบมีความมั่นใจมากเลย
เดี๋ยวก็มีคำถามอีกทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ
ได้ตอบทุกคนแน่นอนรางวัลมีเยอะมากไม่เชื่อดูบนโต๊ะ รางวัลมีเยอะมากไม่เชื่อดูบนโต๊ะเลยคุณครูเขาไม่หยิบไว้คนเดียวหรอก
ค่ะ
มาค่ะ
มองกล้องนะ
หล่อมากสวยมากทุกคนเลยนะคะ